สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีข่าวใหม่มาแจ้งพี่น้องอสสอสมครับเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ รู้กันหรือยังนะครับว่าพี่น้องสามารถที่จะ ทานอาหารดื่มน้ำดื่มกาแฟดื่มชาได้ตามปกติเลยนะครับก่อนมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ซึ่งข้อมูลนี้อัปเดตเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะครับตามแนวทางเวชปฏิบัติการให้วัคซีนโควิด -19 แก่ผู้ใหญ่และผู้ป่วยอายุรกรรมนะครับจากคณะอนุกรรมการแนวทางเวชปฏิบัติการจัดการความรู้ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์ แห่งประเทศไทยนะครับฉบับวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องการแพ้ยาแพ้อาหารสามารถฉีดวัคซีนได้นะครับ และ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า วัคซีนป้องกันบาดทะยักฉีดได้ครับไม่ต้องเลื่อนแต่ควรจะฉีดคนละข้างกันนะครับ การแพ้วัคซีนชนิดต่างๆนะครับการแพ้วัคซีนชนิดรุนแรงแจ้งหมอก่อนนะครับ และท่านที่ทานยาวาฟารินอยู่ขณะนี้นะครับผลเลือดอยู่ในช่วงเหมาะสมฉีดได้นะครับแต่ต้องประคบเย็นเพิ่มเติมที่สำคัญต้องบอกหมอก่อนอีกนะครับว่าท่านเป็นอะไรมาและท่านแพ้ยาหรือไม่ นะครับอย่าลืมนะครับ และในท้ายคลิปนี้นะครับหมอชาติก็มีเอกสารรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับว่า เป็นหวัดฉีดได้ไหมนะครับเป็นหวัด ไม่สบายนะครับควรให้หายก่อน 10-14 วันนะครับ ตั้งครรภ์นะครับตั้งครรภ์ น้อยกว่า 12 สัปดาห์นี่ยังไม่ต้องฉีดนะครับให้ฉีดมากกว่า 12 สัปดาห์นะครับฉีดได้ในกรณีที่มากกว่า 12 สัปดาห์นะครับให้นมบุตรฉีดได้ไหมครับฉีดได้ครับวางแผนการตั้งครรภ์ก็ฉีดได้ครับเป็นโรคเอดส์ก็ฉีดได้เป็นภูมิแพ้หรือ SLE ก็ฉีดได้นะครับทานยากดภูมิคุ้มกันก็ฉีดได้โรคลมชักก็ฉีดได้ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ฉีดได้นะครับเว้นระยะห่าง1 เดือนนะครับตามคลิปที่หมอชาติเคยทำที่ผ่านมานะครับ ทานยาวาฟารินบอกแล้วนะครับว่าต้องตรวจเลือดก่อนนะครับถ้าอยู่ในช่วงเกณฑ์ที่เหมาะสมก็ฉีดได้ความดันโลหิตสูงก็ฉีดได้นะครับ เบาหวานโรคไตก็ฉีดได้เช่นเดียวกันโรคมะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัดก็ฉีดได้เช่นเดียวกันนะครับถ้ารู้แล้วบอกต่อไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะครับ บอกหมอก่อนหมอจะซักประวัติแล้วก็ก่อนจะฉีดให้ท่านนะครับท่านจะได้ คลายกังวลนะครับ พี่น้องครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆ ที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ